ในวันนี้นะครับพอจอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครใหม่ของเกม Wuthering Waves นะครับประจำ patch สามจุดหนึ่ง กันนะครับนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Aemeath นั่นเองเนาะซึ่งก็น่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนเฝ้ารอกันใช่ไหมครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามที่เปิดลินเน่กับมอเนียไว้เพราะต้องบอกเลยนะครับว่า สอง ตัวละครนั้นเนี่ยสามารถเล่นคู่กับ Aemeath ได้ดีมากๆเลยทุกคนส่วนว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับแต่ก่อนจะเริ่มการพอจอขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากคลิปนี้มาจากในส่วนของ Media Server ซึ่งอาจจะมีรายละเอียดบางส่วนนะครับที่ไม่เหมือนเซิร์ฟจริงได้เอาเป็นว่าไว้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวพอจอจะพิมพ์ไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ผ่านมาในคลิปนี้และยังไม่ได้โหลด Wuthering Waves มาเล่นพอจอต้องบอกว่าตอนนี้เกมมีภาษาไทยแล้วนะครับใครที่สนใจก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เนาะลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับอาเกริ่นนำมาพอสมควรแล้วนะครับถ้าทุกคนพอกันแล้วอย่ามารอช้าดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จอไว้แล้วไปดูพร้อมกันก่อนครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาเรียนรู้วิธีการเล่น Aemeath เบื้องต้นกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ Aemeath นะครับก็จะเป็นตัวละครในตำแหน่ง damage หลักซึ่ง damage ของเธอส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น damage จาก Resonance Liberation เนาะทำให้เธอนะครับสามารถใช้ประโยชน์จาก buff Outro Skill ของตัวลินเน่ได้คุ้มมากๆ นอกจากนี้นะครับ Aemeath จะมี สอง โหมดการเล่นด้วย นั่นก็คือโหมด June Rupture แล้วก็ Fusion Burst ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับไปมาได้ก่อนเข้าสู่การต่อสู้นะครับคล้ายๆกับตัวลินเน่เลย โดยสำหรับโหมด June Rupture นั้นนะครับก็จะเป็นโหมดที่ทำให้ Aemeath นั้น สามารถแปะสถานะ June Rupture Interfere ได้ด้วยตัวเอง และเธอนะครับยังได้รับ buff เพิ่มเติม พร้อมกับแจก buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่สามารถตอบสนองต่อสถานะนี้ได้ด้วย ส่วนโหมด Fusion Burst นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ทำให้ Aemeath นั้น สามารถแปะ debuff Fusion Burst ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ถ้าในอนาคตนะครับเรามีตัวละครที่สามารถแปะ Fusion Burst ได้เหมือนกัน Aemeath ก็จะรับ buff เพิ่มเติม พร้อมกับแจก buff ให้กับตัวละครตัวนั้นได้อีกเหมือนกันด้วย ส่วนด้านของวิธีการเล่นนะครับ Aemeath จะมีหลอด Forte ที่ต้องสนใจอยู่ทั้งหมด สอง หลอดด้วยกันทุกคน หลอดแรกนะครับคือหลอดยาวๆอันนี้ ซึ่งมีชื่อว่า Synchronization Rate นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับจะเป็นลักษณะเป็นรูปดาว หลอดนี้มีชื่อว่า Resonance Rate เนาะ ซึ่ง สอง หลอดนี้แหละนะครับที่จะเป็นหลอดที่ช่วยทำให้ทุกคนสามารถใช้งานท่าไม้ตายพิเศษของตัว Aemeath ได้นะครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ Aemeath นั้นมี Synchronization Rate เต็ม มี Resonance Rate ครบ สี่ ดวง พร้อมกับอยู่ในโหมด Heaven Fall Edict Unbound ซึ่งโหมดนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวพอจอเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบ สาม เงื่อนไขนี้ Aemeath จะสามารถใช้งานท่าไม้ตายพิเศษที่ชื่อว่า Heaven Fall Edict Finale ได้ ซึ่งท่านี้นะครับก็คือ damage หลักของตัวละครตัวนี้นั่นเองเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาเรียนรู้กันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถทำตามเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อนี้ได้ยังไง เริ่มจากหลอดแรกก่อนนะครับก็คือหลอด Synchronization Rate อันนี้เก็บง่ายสุดเลย ก็คือเพื่อนๆสามารถเก็บได้ผ่านการโจมตีต่างๆของตัว Aemeath นะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกตินะครับ Resonance Skill Dodge Counter Intro Skill หรือว่าท่าไม้ตายนะครับท่าพวกนี้สามารถเก็บได้ทั้งหมดเลยเนาะ ส่วนหลอดที่สองนะครับก็คือหลอด Resonance Rate ซึ่งก็คือที่เป็นรูปดาวเหนือหลอด Synchronization Rate นะครับ หลอดนี้เพื่อนๆจะได้มาผ่านการใช้งาน Resonance Skill ในรูปแบบพิเศษเนาะก็คือเพื่อนๆนะครับทำการเก็บหลอด Synchronization Rate ได้เกินกว่า หนึ่งร้อย หน่วยนะครับหรือก็คือเกินครึ่งหลอด พร้อมโจมตีปกติจนถึง Basic Attack ที่ สี่ Resonance Skill ของตัว Aemeath ก็จะเรืองแสงขึ้นมา เพื่อนๆก็สามารถกดใช้ไปนะครับเพื่อเป็นการจ่าย Synchronization Rate ทั้งหมด หนึ่งร้อย หน่วยแลกกับดาว Resonance Rate ทั้งหมด หนึ่ง ดวงนั่นเองเนาะโดย damage ที่เกิดจาก Resonance Skill พิเศษนี้นะครับก็จะนับเป็น Resonance Liberation Damage นะครับและการใช้งานท่านี้เนี่ยมันยังเป็นการสลับร่างตัวของ Aemeath ด้วยถ้ากดตอนเป็นคนนะครับตัว Aemeath ก็จะกลายร่างเป็นหุ่นยนต์แต่ว่าถ้ากดตอนเป็นหุ่นยนต์นะครับอันนี้ก็จะกลายร่างกลับมาเป็นคนเนาะ อ่ะแล้วนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่จะให้เราได้ดาว Resonance Rate นะครับนั่นก็คือการใช้งานท่าไม้ตายนั่นเองทุกคน ซึ่งพอกดไปปุ๊บนะครับ Aemeath ก็จะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็จะได้ดาวนะครับทั้งหมด หนึ่ง ดวงทันทีเลยด้วยอ่ะซึ่งฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนก็คงสงสัยใช่ไหมว่าไหนพอจอบอกว่าต้องเก็บให้ครบ สาม เงื่อนไขก่อนที่จะสามารถกดใช้งานท่าไม้ตายได้ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นคนละท่าไม้ตายกันนะทุกคน ท่าไม้ตายที่พูดถึงเนี้ยคือท่าไม้ตายปกติของตัวละคร ส่วนไอ้ท่าไม้ตาย สาม เงื่อนไขอันนั้นนะครับมันคือท่าไม้ตายพิเศษเนาะอารมณ์จะคล้ายกับออกัสตาที่มีหลายท่าไม้ตายนั่นแหละนะครับ อ่ะแล้วก็ต้องบอกว่าท่าไม้ตายปกติเนี่ยนะครับ นอกจากมันจะให้ดาวเราหนึ่งดวงแล้ว มันยังให้ buff กับเรานะครับสองอย่างด้วยทุกคน buff แรกนะครับคือ buff ที่ชื่อว่า Stardust Resonance ซึ่งจะเป็น buff ที่ทำให้ Resonance Skill พิเศษ สามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น โดยสามารถ buff ได้ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ส่วนถามว่า buff อะไรนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นกับตัว Resonance Mode ของตัว Aemeath ทุกคน ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกปรับได้ก่อนเข้าสู่การต่อสู้ คล้ายๆกับลินเน่เลยนะครับ เพียงแต่ว่าโหมดการปรับนั้นจะเป็นคนละแบบกันลินเน่จะเป็นการเลือกระหว่างโหมด June Rupture กับ June Strain ใช่ไหม แต่ว่า Aemeath นะครับจะเป็นการเลือกเล่นระหว่างโหมด June Rupture กับ Fusion Burst แทนนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกเล่นแบบ June Rupture Resonance Skill พิเศษของตัว Aemeath จะสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มเป็น สิบ ฮิตด้วยกัน โดย damage แต่ละฮิตที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จะนับเป็น damage ประเภท June Rupture เนาะ นอกจากนี้ในโหมดนี้เนี่ย Aemeath ก็สามารถแปะสถานะ Interfere แบบ June Rupture ใส่ตัว monster ได้เหมือนกับที่ลินเน่ทำเลย นั่นแปลว่า debuff ของตัวมอเนียที่เป็นการทำให้ monster นะครับโดน damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากเดิมทีนะครับไอ debuff นี้มันจะสามารถทำงานได้ ก็ต่อเมื่อเรามีลินเน่นะครับหรือว่ามอเนียมี เอส หนึ่ง ใช่ไหมครับ ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะกลายเป็นว่า debuff นี้จะสามารถทำงานได้ เมื่อเล่นคู่กับ Aemeath ด้วยทุกคน ไม่ Exclusive แค่เฉพาะลินเน่แล้วเนาะ ส่วนถ้าเราเลือกโหมดเป็น Fusion Burst อันนี้ก็จะเป็นการทำให้ debuff Fusion Burst ที่โดยปกติแล้วเราต้องแปะให้ครบ สิบ stack ก่อน มันถึงจะมี damage พอ Aemeath อยู่ในโหมดนี้นะครับ มันจะเหลือแค่ ห้า stack แทน นอกจากนี้นะครับ โหมดนี้มันยังทำให้ Aemeath นะครับสามารถแปะ Fusion Burst ได้ด้วย skill ต่างๆของเธอด้วย อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ย Aemeath นะครับก็จะมี สอง โหมดการเล่นด้วยกันใช่ไหมครับ ก็คือโหมดที่เล่นกับสถานะ June Rupture ซึ่งก็จะเหมาะกับการเล่นกับลินเน่หรือว่ามอเนีย แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด Fusion Burst ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอตัวละครในอนาคตที่สามารถแปะ Fusion Burst ได้เหมือนกับ Aemeath มาอีกทีนึงนะครับ อ่ะฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนก็อาจสงสัยใช่ไหมครับในเมื่อ Aemeath นั้นสามารถแปะสถานะ June Interfere Rupture ได้ด้วยตัวเองแบบนี้ แบบนี้นะครับลินเน่ก็ไม่มีประโยชน์หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ทุกคน เพราะว่าต้องอย่าลืมเลยนะครับว่าลินเน่นะครับมี buff อื่นๆที่สำคัญกับตัวของ Aemeath อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นโบนัส damage จากท่าไม้ตาย Outro Skill นะครับที่สามารถ buff Resonance Liberation ได้ ซึ่งมันคือ damage หลักของตัว Aemeath ใช่ไหม นอกจากนี้นะครับยังมี buff June Break Boost แล้วก็ buff จากเซต echo ต่างๆด้วย ซึ่งอันนี้นะครับ Aemeath ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ทุกคน ต้องบอกว่า Aemeath นะครับยังมี Inherent Skill ที่บอกว่าเมื่อ Aemeath นะครับอยู่ในโหมด June Rupture เวลาที่เพื่อนร่วมทีมคนใดนะครับแปะสถานะ June Rupture หรือว่าทำ June Rupture damage นะครับตัว Aemeath จะได้ค่า Critical Damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถ stack สูงสุดได้ สาม ขั้น และถ้าเก็บครบ สาม ขั้น ท่าไม้ตายพิเศษของตัว Aemeath จะได้รับ Damage Amplification นะครับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งแต่ละตัวละครในทีมจะสามารถสร้าง stack นี้ได้แค่หนึ่ง stack เท่านั้น นั่นแปลว่านะครับถ้าเราอยากจะเก็บให้ครบสาม stack ก็ต้องมีทั้ง Aemeath ลินเน่และก็มอเนียเลยด้วย จะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลินเน่กับมอเนียถือว่าสำคัญในทีมนี้มากๆเลยเนาะ อ่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนสังเกตดีๆนะครับมันก็จะมี buff ที่คล้ายๆกันในฝั่งของโหมด Fusion Burst ด้วย แต่ว่าเนื่องจากณตอนนี้นะครับ เรามี Aemeath แค่คนเดียวที่สามารถแปะ Fusion Burst ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เนาะ อ่ะทีนี้นะครับกลับมาที่ท่าไม้ตายของตัว Aemeath กันทุกคน ใครที่ลืมไปแล้วนะครับ พอจอทวนให้อีกรอบ ว่ามันคือการเปลี่ยน Aemeath นะครับให้กลายร่างเป็นหุ่น ได้ดาว Resonance Rate ทั้งหมด หนึ่ง ดาว พร้อมกับว่าก็จะมีการแจก buff ทั้งหมด สอง buff ใช่ไหมครับ ซึ่ง buff แรกเรารู้ไปแล้ว ก็คือ buff ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกโหมดการเล่นของตัว Aemeath อีก buff ที่เราจะได้นะครับก็คือ buff ที่ชื่อว่า Heavenfall Edict Unbound ทุกคน ซึ่งอันนี้นะครับพอจอก็เคยพูดถึงไปแล้วนะครับในช่วงต้นใช่ไหมครับว่ามันคือหนึ่งเงื่อนไข ที่ทำให้เราสามารถใช้งานท่าไม้ตายพิเศษของตัว Aemeath ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้ก็สรุปง่ายๆว่า เราสามารถกดใช้งานท่าไม้ตายพิเศษของตัว Aemeath ได้ ก็ต้องกดท่าไม้ตายปกติก่อนนั่นแหละเนาะ อามาถึงตรงนี้นะครับเราก็เรียนรู้ไปครบแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะสามารถทำตามเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อ ของการกดท่าไม้ตายใหญ่ได้ยังไง คราวนี้นะครับเราก็มาประกอบร่างเป็น combo กัน combo การเล่นของตัว Aemeath นะครับก็จะเริ่มต้นจากการใช้งาน Intro Skill เข้ามา ตีปกติไปเรื่อยนะครับจนถึง Basic Attack ขั้นที่ สี่ กด Resonance Skill จากนั้นนะครับก็ตามด้วยการใช้งานท่าไม้ตาย แล้วก็ตีปกติอีกรอบนะครับจนถึง Basic Attack ขั้นที่ สี่ ครั้ง มาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ดาว Resonance Rate ทั้งหมด สอง ดวง หลอด Synchronization นะครับจะเกินครึ่งหลอดมานิดนึง แล้วก็ Resonance Skill พิเศษนะครับก็จะพร้อมใช้งาน อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับว่าทำไมถึงได้ดาว สอง ดวง เพราะว่าก็เพิ่งกดใช้งานท่าไม้ตายไปทีเดียว แล้วก็ยังไม่เคยใช้งาน Resonance Skill พิเศษสักรอบใช่ไหมครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะได้ดาวเดียวไม่ใช่เหรอ ที่เป็นแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่า buff จาก Intro Skill ทุกคน Intro Skill ของตัว Aemeath นะครับจะทำให้การใช้งานท่าไม้ตายครั้งต่อไป จะสร้างดาว สอง ดาวแทนที่จะเป็นแค่ดาวเดียวนะครับ มันก็เลยสามารถเกิดดาว สอง ดวงได้แบบนี้อ่ะซึ่งพอถึงจุดนี้นะครับ พอ Resonance Skill พิเศษของเราเรืองแสงขึ้นมา ก็สามารถกดใช้งานไปได้เลยหนึ่งทีนะครับ ก็จะเป็นการจ่าย Synchronization Rate นะครับทั้งหมดครึ่งหลอด เพื่อสร้างดาวที่ สาม ขึ้นมา มันก็จะเหลือ Synchronization Rate อีกประมาณสักหนึ่งในสี่ของหลอดใช่ไหมครับทำให้พอเพื่อนๆนะครับทำการโจมตีปกติถึง Basic Attack ขั้นที่ สี่อีกรอบ Synchronization Rate นะครับจะเกินครึ่งหลอดพอดี และ Resonance Skill ของเพื่อนๆนะครับก็จะเรืองแสงขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อนๆนะครับก็สามารถกดใช้ไป เพื่อสร้างดาวดวงที่ สี่ ต่อได้เลย ซึ่งในจังหวะนี้นะครับที่ aemeath ได้ดาวครบ สี่ ดวง aemeath จะได้ buff พิเศษนะครับที่ชื่อว่า Instant Response ซึ่งมันก็จะเป็น buff ที่ทำให้ aemeath นั้น สามารถกดโจมตีค้าง ใช้งาน Heavy Attack พิเศษได้ หนึ่ง ที ซึ่ง Heavy Attack พิเศษนี้นะครับจะได้ buff Damage Amplification เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์และหลังจากใช้งานมันเสร็จ มันก็จะสร้าง Synchronization Rate ให้เราจนเต็มหลอดเลยทุกคน ส่งผลทำให้เรานะครับก็จะมีครบทั้ง สาม เงื่อนไขแล้วใช่ไหมครับท่าไม้ตายก็กดเรียบร้อยแล้ว ดาวก็ครบ สี่ ดวงแล้ว และ Synchronization Rate นะครับก็เต็มหลอดแล้วเช่นเดียวกันท่าไม้ตายพิเศษนะครับก็สามารถเปิดใช้งานได้ เพื่อนมันก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ
Hyper modules ready. Initiating criticality protocol. Attack confirmed. Drive safe. <laughs> Don't blink. You'll miss the best part. Zip. Woo! <laughs> Need a ride, sweetheart? Whirling up. Starlight over the seas. Scorch through the void. The world is mine to guard. Objective log. Smile. Sparks. Ignite the world. Cannon body limit unlocked. The savior rises. Come on, little one. Assuming master control.
อันนอกจากนี้นะครับ aemeath ก็มีข้อควรรู้เพิ่มเติมอีกบางข้อเหมือนกันนะครับ ข้อแรกก็คือ aemeath นั้นนะครับ จะมี Outro Skill ที่ส่งผลทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้น และถ้าตัวละครตัวนั้นนะครับเป็นตัวละครที่สามารถแปะ Jewel Rupture หรือว่าแปะ Fusion Burst ได้ ก็จะได้รับ buff เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อีกข้อก็คือระหว่างที่สำรวจโลก aemeath จะสามารถใช้งาน Resonance Skill เพื่อทำการเปลี่ยนตัวเองนะครับให้กลายเป็นหุ่นยนต์ และเพื่อนนะครับก็สามารถบินไปมาได้ เหมือนกับเวลาที่เพื่อนใช้ปีกเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับพอจะพาทุกคนมาดูในส่วนของวิธีการปั้นตัวละครนี้กันบ้างดีกว่านะครับ แต่ก่อนจะเริ่มการสำหรับใครก็ตามนะครับที่มองว่าคลิปนี้ประโยชน์ แล้วก็อยากให้คนเห็นเยอะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมถึงคนที่กด sub นะครับก็อย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้พอจอยนะในด้านของการ skill นะครับสำคัญสุดสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของท่าไม้ตายเลยทุกคนเพราะอย่างที่พอจอบอกไปนะครับว่า damage หลักของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมาจากตอนที่เราทำสามเงื่อนไขครบถ้วนนะครับแล้วก็ใช้งานท่าไม้ตายพิเศษไป ซึ่งตัวคูณ damage ของท่านั้นนะครับอยู่ที่ skill นี้เลยทุกคน ดังนั้นนะครับก็ให้อัพให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยรองลงมานะครับจะเป็น Forte Circuit นะครับซึ่งอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นการโจมตีปกติแล้วก็ใน Sun Skill สองอย่างนี้นะครับสัดส่วน damage ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อัพพอๆกัน แล้วก็ในส่วนของ Intro Skill อันนี้ไม่ถือว่าสำคัญมากนะครับไม่จำเป็นต้องอัพเยอะก็ได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับทำการอัพ Inherit Skill รวมถึง Forte ย่อยต่างๆด้วย พวกนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเนาะอ่ะส่วนเรื่องอาวุธนะครับก็แน่นอนว่าดีสุดก็คือประจำตัวทุกคน อาวุธชิ้นนี้นะครับมีการ buff ในส่วนของท่าไม้ตายให้กับ aemeath ได้เยอะมากๆ โดยภาพรวมนะครับเลยค่อนข้างแรง จากผลการคำนวณนะครับก็ต้องบอกว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยแรงกว่าอาวุธสายฟรีนะครับราวๆประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลย ส่วนตัวพอจอมองว่าค่อนข้างน่าเปิดนะครับสำหรับใครก็ตามที่มีงบเพียงพอนะครับก็เปิดมาใช้งานได้เลยคุ้มค่าแน่นอนเนาะส่วนอาวุธห้าดาวอื่นนะครับโดยภาพรวมแล้วไม่มีอาวุธชิ้นไหนเลยนะครับที่มีการแจก buff ที่เกี่ยวข้องกับท่าไม้ตายทำให้โดยภาพรวมนะครับ damage จะค่อนข้างห่างจากประจำตัวเยอะอยู่เหมือนกันทุกคน แล้วก็ไม่ว่าจะเลือกใช้อาวุธชิ้นไหนนะครับก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันหมดนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เป็นแค่อาวุธที่ช่วยทำค่า status attack crit rate crit dam อะไรเงี้ยเฉยๆเนาะใครมีไหนอยู่นะครับจะเลือกใช้ไหนก็ได้เลยนะครับไม่ค่อยต่างกันมาก ส่วนผู้เล่นสายฟรีนะครับที่พอจอยแนะนำมากๆเลยนะครับก็จะเป็น Amulet of Genesis เนาะก็เป็นอาวุธที่มีเงื่อนไขการใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับแจก crit rate attack นะครับแล้วก็ Energy Regen ซึ่งทุกค่า status นะครับ aemeath ก็สามารถใช้งานได้หมดเนาะเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับใครก็ตามที่เติม บี พี นะครับก็จะใช้เป็น บี พี ใหม่ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าก็เป็นอาวุธนะครับที่มีความสามารถในการ buff ท่าไม้ตายได้ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับมันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ เพราะว่าต้องบอกว่าอาวุธสี่ดาวในเกมนี้นะครับค่อนข้างจะมีค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่ต่ำทำให้ถึงแม้ว่าผลของอาวุธนะครับ aemeath สามารถใช้งานได้ก็จริง แต่ว่าด้วย base เอ ที เค ที่ต่ำสุดท้ายนะครับ damage ก็จะออกมาเบาอยู่ดีทุกคน เพราะส่วนตัวพอจอก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้เป็น Amulet of Genesis ดีกว่าเนาะอ่ะส่วนใครที่อยากได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็สามารถดูตามตารางที่พอจอขึ้นบนหน้าจอแล้วนะครับอันไหนเปอร์เซ็นต์ damage สูงนะครับก็สามารถเลือกใช้อันนั้นได้เลยเนาะอ่ะส่วนตัว Echo นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะทุกคน เพราะเกมนะครับมีเซต Echo ใหม่ให้กับ aemeath เลย นั่นก็คือ Trailblazing Star นะครับเซตสองมีการแจกโบนัส damage fusion นะครับทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เซตห้านะครับก็คือเวลาที่ตัวละครของเรามีการแปะ Fusion Burst หรือว่ามีการแปะ Jewel Rupture ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับ aemeath สามารถทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีการแจกค่า Critical Rate นะครับให้ aemeath ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับว่าก็จะมีการแจก Damage Fusion นะครับให้กับ aemeath เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าเป็นปริมาณ buff ที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ พอจอก็แนะนำให้ใช้เป็นเซตนี้แหละเนาะส่วนตัว Echo หลักนะครับพอจอแนะนำให้ใช้เป็นในส่วนของตัวซีกิลุมเนาะเพราะ Echo ตัวนี้นะครับถ้า aemeath เป็นคนใส่เนี่ยก็จะมีการบวก damage ไม้ตาย เพิ่มขึ้นให้กับเรานะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือไม่จำเป็นต้องเลือกเลยนะครับ ตัวเกมเลือกให้เราแล้วนะครับอาแต่อะไรก็ดีนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเซตใหม่ใช่ไหมครับ หลายๆคนอาจจะยังฟาร์มกันไม่ได้ อีกเซตหนึ่งที่สามารถใช้งานไปก่อนได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Metal Rift เนาะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเบากว่าเซตใหม่นะครับราวๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยทุกคน เพราะงั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงซะก็ควรจะเปลี่ยนมาเป็นเซตใหม่อยู่ดีนะครับ อ่ะส่วนเรื่องของค่า status นะครับก็ปั้นตาม combination ปกติทั่วไปได้เลยนะครับก็คือ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง โดยข้อสี่นะครับก็ให้ใช้เป็น cri rate หรือว่า cri damage ตามแต่ที่ขาด ข้อสามนะครับอันนี้สามารถใช้ทั้งสองอย่างเนาะจะเป็น fusion damage คู่ก็ได้นะครับหรือว่า fusion damage คู่กับ เอ ที เค ก็ได้ โดยภาพรวมนะครับต่างกันไม่ค่อยเยอะ ส่วนคอร์สหนึ่งนั้นนะครับก็ให้ใช้เป็นค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เวลาฟาร์มนะครับก็เน้น cri rate cri damage เป็นสำคัญรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ส่วน status ที่เหลือที่มีประโยชน์นะครับก็คือโบนัส damage ไม้ตายกับค่า เอ ที เค flat นะครับส่วนค่า Energy Regen นะครับโดยภาพรวมเราต้องบอกว่าแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอใช้แล้วนะครับแต่อะไรก็ดีพอจะแนะนำว่าให้ทำประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเผื่อบางทีที่เพื่อนเล่นพลาดนะครับจะได้ไม่ลำบากในการเก็บพลังงานไม้ตายจนเกินไปเนาะ อ่ะต่อมาจะเป็นเรื่องทีมนะครับก็ด้วยความที่ตัว Aemeath นะครับมี สอง โหมดการเล่นด้วยกันใช่ไหมก็คือโหมด June Rupture กับ Fusion Burst ทีมส่วนใหญ่ของเธอนะครับก็เลยมักจะจัดล้อไปตาม สอง โหมดการเล่นนี้นะครับเอาโหมดแรกก่อนก็คือ June Rupture แน่นอนนะครับว่าดีสุดก็คือการเล่นคู่กับลีเน่กับมอเนียนะครับเพราะทั้ง สาม ตัวละครนี้นะครับมีความสามารถในการตอบสนองต่อสถานะ June Rupture ได้ มันก็ทำให้ Enhance Skill นะครับที่มีการแจก buff ทั้ง Critical Damage นะครับรวมถึง buff ท่าไม้ตายให้มี damage ที่แรงขึ้นเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่เลยทุกคน นอกจากนี้ลินเน่กับมอเนียก็มี buff นะครับที่ค่อนข้างจะเหมาะกับตัวของ Aemeath มากๆด้วย อย่างลินเน่นะครับก็มี Outro Skill ที่สามารถ buff ท่าไม้ตายได้ มี damage bonus นะครับ June Break Boost แล้วก็ส่วนของมอเนียนะครับ Outro Skill นะครับก็มีการแจก damage amp ซึ่งก็ทำให้ทั้งตัวของลินเน่แล้วก็ตัวของ Aemeath นะครับแรงขึ้นทั้งหมดเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีการแปะ debuff ที่ทำให้ monster นะครับโดน damage แรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย โดยภาพรวมแล้วนะครับทีมนี้เลยแรงทั้งทีมเลยเนาะเป็นทีมที่โกงมากๆ และตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดในเกม Wuthering Waves ของเราแล้วนะครับอ่ะส่วนคนที่ไม่มีมอเนียนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวละคร support ทั่วๆไปได้เนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชอคีเปอร์นะครับวอรีนาหรือว่าบูหลิงเป็นต้น ส่วนลินเน่นะครับอันนี้จะค่อนข้างหาตัวแทนค่อนข้างยากทุกคน เพราะณตอนนี้นะครับแทบไม่มีตัวละครไหนเลย ที่มีความสามารถในการ buff damage ไม้ตายได้ ที่ buff ได้ก็อาจจะมีในส่วนของตัวชางลี่นะครับเจียนชินหรือว่าหยินหลิน ซึ่งที่พอจอมองว่าโอเคที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชางลี่เนาะส่วนตัวหยินหลินกับเจียนชินนะครับพอจอไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะเพราะโดยภาพรวมนะครับถึงแม้ว่าจะสามารถ buff damage ไม้ตายได้ก็จริง แต่ว่าปริมาณ buff นะครับมันไม่ได้ถือว่าเยอะมาก รวมถึง damage ส่วนตัวของ สอง ตัวละครนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีสุดท้ายแล้วนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่าแล้วก็ด้วยความที่ Aemeath นะครับเป็นตัวละครธาตุไฟ อีก playstyle หนึ่งที่สามารถเล่นได้นะครับก็คือการจับคู่เล่นกับรูป้า แล้วทำเป็นทีม mono ไฟแบบนี้นั่นเองทุกคน อาจจะไม่ดีเท่ากับลีเน่หรือว่ามอเนียก็จริงนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ยังคงโอเคมากๆอยู่นะครับอ่ะส่วนอีกโหมดการเล่นหนึ่งนะครับก็คือการเล่นแบบ Fusion Burst ทุกคน ซึ่งณตอนนี้ต้องบอกว่า playstyle แบบนี้นะครับยังไม่สามารถจัดทีมได้เต็มที่เนาะเพราะณตอนนี้นะครับเรามีแค่ Aemeath แค่คนเดียว ที่สามารถแปะ Fusion Burst ได้ เราคงต้องรอตัวละครในอนาคตเพิ่มเติมก่อนนะครับถึงจะสามารถเล่นทีมแบบนี้ได้ แต่ว่าก็ไม่น่านานมากนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมก็ได้มีการออกเซเลโคนะครับของ Fusion Burst มารอไว้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากลองเล่นทีม Fusion Burst ก็เปิด Aemeath มารอไว้ก่อนได้นะครับแต่ว่าใครที่อยากลองเล่นไปพลางๆก่อนนะครับก็อาจจะใช้เป็นทีมนี้ไปก่อนก็ได้นะครับก็คือใส่จีซาเข้ามานะครับเพราะว่าจีซาก็เป็นตัวละครที่เล่นกับ Negative Status อยู่แล้วส่วนอีกตัวละครนึงนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่มีตัวละคร Fusion Burst เราก็อาจใช้เป็นตัวละคร Support ในฝั่งของ June Rupture เมื่อสักครู่นี้ไปก่อนก็ได้นะครับเช่นการใช้เป็นในส่วนของตัวลินเน่หรือว่าชางลี่เป็นต้นนั่นเองเนาะ อ่ะและนี่นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดที่พอจอฝากทุกคนในวันนี้นะครับยังไงใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเนาะไว้ว่างๆพอจอแวะมาตอบนะครับแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้โหลดเกม Wuthering Waves มาเล่นพอจอแจ้งอีกรอบนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมเป็นภาษาไทยแล้วนะครับยังไงก็สามารถลองโหลดมาเล่นก็ได้เนาะลิงก์ดาวน์โหลดเกมจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับอ่ะส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต่อไปนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ